ผู้สืบสันดานคือใคร ในประเด็นนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับวันนี้บันทึกเทป ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบหก นาทีนะครับของการบันทึกเทปในตอนนี้ เทปนี้นะครับมาว่ากันถึงเรื่องของ ผู้สืบสันดานนะครับหลายๆท่านเนี่ยพอฟังบอกผู้สืบสันดานเฮ้ยมึงพูดคำหยาบไปไหมมึงพูดแรงไปไหม นะครับคุณไปดูในข้อกฎหมายก่อนครับ คุณไปดูในข้อกฎหมายครับเขาบอกระบุไว้ชัดเจนครับคำว่าผู้สืบสันดานมันคือตามหลักคำศัพท์ของกฎหมายครับ มันไม่ใช่คำหยาบหรือมันไม่ใช่คำด่าคำว่าอะไรครับคุณไปดูข้อกฎหมายครับมันจะมีเขียนเอาไว้ว่าผู้สืบสันดาน นะครับ แล้วโทรศัพท์มือถือเวลาสมัครเน็ตใช้เน็ตนะคุณต้องใช้ในการค้นคว้าหาข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์บ้างไม่ใช่ดูแต่หนังเอ็กหนังโป๊ นะครับ ในทางกฎหมายผู้สืบสันดานนั่นก็คืออ่าผู้สืบสายโลหิตผู้สืบสายโลหิตคืออะไรอีกเอาแบบบ้านๆครับก็คือผู้สืบสายเลือด โดยนับถัดจากตัวคุณลงไปครับ ไม่นับจากคุณนะครับนับถัดจากตัวคุณลงไป มันมีคำว่าถัดจากกับนับจาก นะครับมันไม่เหมือนกันอีกครับนับถัดจากกับนับนับจากนะครับไม่เหมือนกันครับ ตัวคำว่าผู้สืบสันดานนะครับในความหมายของกฎหมายเนี่ยก็คือผู้สืบสายโลหิต หรือผู้สืบสายเลือดแบบบ้านๆเลยครับผู้สืบสายเลือด นับถัดจากตัวคุณลงไปด้านล่าง บางคนบอกอะไรอีกนับนับลงไปด้านล่างอะไรอีกนับไปถึงตีนหรือไงนับไปถึงเท้าหรือไง หนักเข้าไปอีกบางคนเนี่ยโง่เลยอวดฉลาดหนักเข้าไปอีกครับ ไม่ศึกษาหาข้อมูลเลยครับ อินเทอร์เน็ตในมือถือที่สมัครเน็ตอยู่อย่าดูแต่หนังโป๊อย่าดูแต่เว็บโป๊อย่างเดียวดูข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์บ้างนะครับบางคนน่ะ ผู้สืบสันดานก็คือผู้สืบสายโลหิตโดยนับถัดจากตัวคนลงตัวคุณลงไปด้านล่างตัวคุณลงไปด้านล่างคืออะไรคือลูกของคุณหลานของคุณเหลนของคุณโหลนของคุณ โหลนของคุณที่คุณเรียกอ่ะ จริงๆในทางกฎหมายก็เรียกว่าลือ นะครับ แล้วบางคนบอกเออเขาเรียกโหลนไม่ใช่เรียกลือ นั่นคือคุณเรียก คุณเรียกโหลนแต่ในทางกฎหมายก็เรียกลือ แล้วมันไม่รู้เรื่องมันไม่ศึกษาหาข้อมูลเลยสักแต่ใช้อินเทอร์เน็ตใช้มือถือในการดูหนังโป๊อย่างเดียวบางคนน่ะ มึงศึกษาหาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตในมือถือที่มึงสมัครเน็ตกันด้วยมันจะได้คุ้มค่ากับค่าเน็ตที่มึงสมัครไปในแต่ละสามสิบวัน หรือมึงใช้ Wi-Fi เน็ตบ้านแล้วเชื่อม Wi-Fi กับมือถือมึงต้องอ่านศึกษาหาข้อมูลความรู้ในมือถือที่มึงมีอยู่ไม่ใช่เปิดดูแต่หนังโป๊ไม่ใช่เปิดดูแต่หนังเอ็กในบางคนน่ะ นะครับ ในทางกฎหมายไม่มีคำว่าโหลนครับมีคำว่าลื้อ ลื้อแทนโหลนที่คุณเรียกกันนะนะครับ แล้วลื้อนี่ไม่ใช่ลื้อที่ลื้ออัวลื้ออัวภาษาจีนอีกไม่ใช่ครับ บางคนหนักเข้าไปอีกลื้ออัวลื้ออัวภาษาจีน อืมไม่ศึกษาหาข้อมูลกันเลยพอไอ้หน้าเนี่ยพูดพอไอ้หน้าเนี่ยพูดแล้วเอาไปพลิกกันหมดมึงไม่ศึกษาหาข้อมูลกันเลยไอ้พวกสันดานหมา มึงศึกษาหาข้อมูลก่อนแล้วค่อยพูด โทรศัพท์มือถือที่มึงสมัครเน็ตในแต่ละรอบสามสิบวันน่ะ มึงกดหาข้อมูลความรู้ก่อนแล้วมึงค่อยพูด มึงสักแต่ค้นหาเว็บไซต์ในการดูหนังอ้อหนังเอ็กหนังโป๊ บางคนอ่ะบางคนอ่ะดูเอามือถือมาดูหนังโป๊อย่างเดียวสมัครเน็ตขอเน็ตแรงๆเพื่อดูหนังโป๊ บางคนอ่ะบางคน ไม่ศึกษาหาความรู้เลยมือถืออินเทอร์เน็ตที่ใช้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นในเทปนี้ว่ากันถึงเรื่องของผู้สืบสันดาน มันไม่ใช่คำหยาบครับแต่มันเป็นคำศัพท์ทางกฎหมาย ไปซื้อหนังสือกฎหมายมาอ่านดูก็ได้กฎหมายมรดกบัญญัติไว้ชัดเขียนไว้ชัดว่าผู้สืบสันดานคือผู้สืบสายโลหิต ผู้สืบสายโลหิตคือผู้สืบสายเลือดเอาแบบบ้านๆผู้สืบสายเลือดโดยนับถัดจากตัวคุณลงไป มันจะมีนับจากถัดนับจากตัวคุณลงไปนับจากตัวคุณขึ้นบน ขึ้นบนคือใครอีกถ้าขึ้นบนก็คือพ่อแม่ของคุณ ถัดขึ้นไปอีกก็ปู่ย่าตายายพ่อเฒ่าแม่เฒ่าของคุณถัดขึ้นไปอีกก็เป็นทวดของคุณ นั่นคือนับขึ้นบนส่วนนับลงล่างก็คือลูกของคุณหลานของคุณ เหลนของคุณโหลนของคุณหรือหรือลื้อของคุณที่ถูกตามกฎหมายคือลื้อแต่ที่คุณเรียกกันว่าโหลนโหลนโหลนอ่ะมันไม่ใช่ เราเข้าใจผิดกันมาตลอดครับว่าโหลนแต่จริงๆคือลื้อในทางกฎหมายคือลื้อลื้อไม่ใช่ลื้ออัวภาษาจีนอีกนะครับ ต่อไปนี้ก็คือไม่ต้องไปว่าใครเขาถ้าอันไหนที่คุณไม่มั่นใจหรืออันไหนที่คุณไม่รู้ศึกษาหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตครับค้นเลยครับ ผู้สืบสันดานคือใคร ค้นในอินเทอร์เน็ตครับหรือผู้สืบสันดานคืออะไร มีอยู่ครับในอินเทอร์เน็ตใช้มือถือที่มันสมัครเน็ตที่คุณสมัครเน็ตกันอยู่ให้เป็นประโยชน์ครับ ไม่ใช่สักแต่เอามาหาเว็บโป๊ดูหนังโป๊กันอย่างเดียวบางคนน่ะดูเว็บโป๊อย่างเดียวเลยครับสมัครเน็ตขอเน็ตแรงๆด้วย พอเน็ตช้าๆแล้วดูหนังโป๊ไม่ทันใจไม่หลอยใจครับบางคนน่ะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คุณศึกษาหาข้อมูลก่อนครับก่อนที่คุณจะพูดอะไรลงไปนะครับเวลาไอ้หน้าเนี้ยพูดเวลาไอ้หน้าเนี้ยพูดคุณต้องไปหาข้อมูลเพื่อมาเสริมว่ามันจริงหรือไม่จริงที่มันพูด นะครับไม่รู้ข้อกฎหมายไม่รู้อะไรเลยแล้วเสือกพูดกัน ด่าเสือกไม่ผิดกฎหมายอีกครับมันเป็นแค่คำหยาบคาย ไอ้ตัวเสือกอีตัวเสือกไอ้พวกเสือกตระกูลเสือกด่าไปครับไม่ผิดกฎหมายครับมันเป็นแค่คำหยาบคายไม่ผิดหมิ่นประมาทครับ ไอ้สันดานหมาก็เหมือนกันครับมันเป็นแค่คำหยาบคายมันไม่เป็นมันมันไม่ได้เป็นคำหมิ่นประมาทครับ นะครับไปดูข้อกฎหมายครับเขาเขียนไว้ชัดเจนผู้สืบสันดาน กดหาก็ไปเลยครับพิมพ์ก็ไปผู้สืบสันดานคืออะไรผู้สืบสันดานหมายถึงใคร นะครับ มันอยู่ในกฎหมายมรดกครับ หรือมันอยู่ในกฎหมายที่เกี่ยวกับการยืมเงินอะไรต่างๆพวกนี้มันจะไปเกี่ยวข้องอยู่นิดนึงของผู้สืบสันดาน แต่ลักษณะดักหลักๆแล้วมันจะอยู่ในกฎหมายของมรดก นะครับ ไม่รู้เรื่องแล้วพูดศึกษาหาข้อมูลกันก่อน นะครับ ใจความหลักๆของเทปนี้มีอยู่นิดเดียวครับเรื่องของผู้สืบสันดานหมายถึงผู้สืบสายโลหิตหรือผู้สืบสายเลือดโดยนับถัดจากตัวคุณลงไปด้านล่าง และมันจะมีอีกคำหนึ่งคำว่าเจ็ดชั่วโคตร นับจากตัวคุณน่ะหนึ่งชั่วโคตรที่หนึ่งแล้วขึ้นไปด้านบนอีกสามชั่วโคตรและนับลงมาด้านล่างอีกสามชั่วโคตรเวลาแช่งใครเจ็ดชั่วโคตรก็ระบุด้วยว่านับจากโคตรไหน ถ้าไม่ระบุโคตรก็คือนับจากตัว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 เขา หนึ่งหนึ่งหนึ่งชั่วโคตรแล้วครับแล้วนับขึ้นไปข้างบนอีกสามชั่วโคตรนับลงไปข้างล่างอีกสามชั่วโคตรนั่นคือเจ็ดชั่วโคตรครับ อันนี้เสริมครับเสริม แล้วเวลาด่าแช่งใครเจ็ดชั่วโคตรอ่ะกรุณาระบุด้วยว่าเริ่มจากโคตรไหนโคตรที่เท่าไหร่ นะครับ แต่ท่านไม่ระบุก็คือรวมกันไปทั้งหมดเจ็ดชั่วโคตรนั่นแหละครับตัวของเขาคือโคตรที่หนึ่งครับนับขึ้นบนไปอีกสามโคตรนับลงล่างอีกสามโคตรครับ นั่นคือกฎหมายครับ นะครับไปดูดีๆครับเรื่องของผู้สืบสันดานนะครับอ่านดูครับมันมีกฎหมายอยู่เขาเขียนอยู่ครับบทบัญญัติเรื่องของผู้สืบสันดานว่าคือใคร นะครับ ไม่รู้เรื่องแล้วพูด มันไม่ใช่คำหยาบครับผู้สืบสันดานนะครับไอ้สันดานก็ไม่หยาบครับ นะครับ ไปศึกษาข้อมูลก่อนครับ จริงๆแล้วเทปนี้คือเนื้อหานิดเดียวครับแต่ตอนนี้ลากกันมันยาวขึ้นนะครับเพื่อจะเพิ่มอรรถรสในการดูการชมครับ ใส่อารมณ์ไปนิดนึงครับ มันควรที่จะใส่อารมณ์ครับ ไม่ศึกษาข้อมูลและเสือกพูดครับ ให้พอเห็นหน้านี่พูดแล้วเอาแล้วไปพลิกกันแล้วหมดแล้วพลิกหมดแล้วครับ ถ้าเป็นรถก็คว่ำเนียนแจกๆแล้วครับ ที่มึงไปพลิกกันน่ะ ดูให้ดีฟังให้ดีก่อนศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนแล้วก่อนที่มึงจะโต้แย้ง นะครับ ไปดูข้อมูลในใหม่ครับในเรื่องของผู้สืบสันดานคือใครคืออะไรนะครับแล้วเจอกันใหม่เทปในเทปหน้าสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ